ในช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงของการแสดงความอาลัยนะคะ นอกจากการจะใส่ชุดดำที่แสดงความอาลัยได้แล้วนั้น คุณผู้ชมคะ เรายังมีการทำสัญลักษณ์เพื่อแสดงความอาลัยได้อีกด้วยค่ะ ไปดูกันในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ร่วมกิจกรรมประดิษฐ์ริบบิ้นสีดำแจกให้กับประชาชนทั่วไป เพื่อไว้อาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ศาลาพอเพียงบริเวณสนามหญ้าศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน นางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกิจกรรมประดิษฐ์ริบบิ้นสีดำ เพื่อแจกให้กับประชาชนทั่วไป เพื่อไว้อาลัย และน้อมรำลึกในพระเมตตา และพระราชกรณียกิจอันทรงคุณค่าของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดจนเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมแห่งความจงรักภักดี
ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับขอเชิญชวนประชาชนชาวแม่ฮ่องสอนร่วมกิจกรรมประดิษฐ์ริบบิ้นสีดำเพื่อไว้อาลัยและน้อมรำลึกในพระเมตตาและพระราชกรณียกิจอันทรงคุณค่าของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ